สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง Lumiair คนเดิมนะ ในวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม ที ที บี เจ้าเก่าเวลาเดิมเหมือนเดิมนะครับ คือเล่นแต่เกมนี้กูไม่เล่นเกมอื่นเลยใช่ไหมเนาะก็สำหรับเกม ที ที บี เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะครับนะ แต่เห็นคร่าวๆนะครับ อัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอัปเดตของ e n l a t นะครับ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนโหมด Nightmare ให้มันยากขึ้นนะครับ จากเท่าที่ผมไป ดูมานะคนดูก็คือ Nightmare เนี่ยมันจะเล่นยากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเนาะถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า Nightmare ช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงง่ายมากนะครับก็คือตัวละครใหม่มาปุ๊บมึงลง Nightmare ได้เลยนะครับคือมันง่ายเกินไปนะคือมันไม่ค่อยสมดุลนะครับช่วงนี้เนาะคือมันค่อนข้างที่จะง่ายมากในการลง Nightmare นะก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกอบโกยนะครับก็ใครที่อยากฟาร์มเงินก็สามารถฟาร์มได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะง่ายนะครับเราสามารถลงมอนระดับตรง mythic อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถชนะได้เลยนะคนดูนะก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเซตฟาร์มเงินกันละกันเนาะซึ่งผมก็มีหลายเซตให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมนะครับแต่เซตที่ผมเล่นบ่อยๆเนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับเพราะว่าผมชอบมันนะ ก็ตัวละครที่เราจะเอาไปเนี่ยมีทั้งหมดสามตัวนะครับมีตัวเงินนะครับมีไอ้หน้ายิ้มนะครับแล้วก็ Green Lantern นะใช้ต้นเกมนะครับแล้วก็กลางเกมแล้วก็ตัวฟาร์มเงินนั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนฟาร์มเงินกันในเซตที่หนึ่งนะครับจริงๆมันมีหลายเซตมากนะให้ทุกคนได้ลองนะครับเนาะก็สามารถเอาไปลองเล่นได้นะสำหรับเซตนี้ก็เอ่อหาไม่ได้ยากมากนะครับมันเป็นระดับตัวสีทองเองเนาะแล้วก็ Green Lantern นี่ก็หาง่ายนะครับนะไม่ได้แพงอะไรนะคนดูโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับว่าสำหรับเซตนี้เนี่ยสามารถผ่านด่าน Nightmare แบบชิลๆสบายๆได้หรือเปล่านะคนดูโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันในเกมดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับซึ่งตอนนี้นะครับร้าน Bew PaKorn เนี่ยได้ทำการลดราคาพิเศษนะครับในเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ๆใน ToiletTowerDefense ให้เลือกซื้อเลือกหากันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระต่ายหุ่นยนต์นะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะหรือจะเป็น ยู ที ซี พิษในราคาสามสิบเก้าบาทนะครับถูกมากนะแล้วก็จะมี gem ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับอีกทั้งนะครับก็จะมี ไอ ดี ไก่เงินและไก่เพชรที่ลดราคาแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่มัดหกมัดเผา วี ซี อะไรต่างๆมากมายที่ลดราคามาแบบจัดเต็มนะครับสามารถไปเลือกซื้อและหากันได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ในการเข้าเว็บเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับก็ไปสามารถเลือกซื้อและหากันได้นะครับผมโอเคครับตอนนี้เข้ามาในเกมกันแล้วนะคนดูนะผมจะเล่นเป็นในด้านของ Toilet เอช คิว นั่นเองเนาะนะครับเราก็จะวาง Green Lantern ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะโดนรอบเลยนะถามว่าทำไมเล่นด่านนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวหน้ายิ้มของเราเนี่ยระยะมันเนี่ยจะสามารถควบคุมตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันคือ stun มอนนะครับแล้วก็ ทุกตัวในวงที่มันอยู่เนี่ยจะสามารถโดน damage หมดเลยนะครับก็คือทั้งทั้งวงเนี่ยโดน damage ได้หมดเลยนะโคตรโกงนะครับถ้าเราวางตรงนี้เนี่ยมันก็จะโดนหมด ในวงเลยนะคนดูนะเนี่ยแล้วแล้วเราก็สามารถวางวงนี้ได้ด้วยนะก็คือมีสองวงให้เราวางนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงจัดประหลัดบอกนั่นเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งตัวเงินก่อนนะครับผมก็จะตั้งตัวเงินประมาณตรงนี้แหละเนาะ เพื่อแบบมีตัวสตันมันจะได้มายิงตัวเงินก่อนนะคนดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราฟาร์มเงินกันก่อนนะ โอเคครับผมก็จะอัพในส่วนของ Green Lantern ก่อนนะคนดูนะอัพไปหนึ่งขั้นนะครับเนี่ยเนาะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะวาง Green อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ช่วยๆกันนะสำหรับช่วงต้นเกมนั่นเองนะคนดูนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมาอัพเจ้าตัวตังก่อนนะคนดูเนี่ยนะ อัพตัวตังนะครับให้มันเป็นเลเวล สองนะครับเนาะให้เป็นเลเวลสองก่อนนะ เราก็จะมาเริ่มวางเจ้าตัวนี้เลยนะครับเนาะผมก็จะวางประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อ่า ประมาณตรงนี้เนาะ โอเคครับพอเริ่มมาเนี่ยผมก็จะมาวางตรงกลางตรงนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวยิมนะมันก็จะโดนมู่เลยนะครับคนดูเห็นปะนี่นะโดนหมดโดนหมดนะครับบอกเลยว่าชิวนะดูดิ คือมันเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับนะมาปุ๊บผมก็จะอัพก่อนเลยหนึ่งขั้นนะคนดู หนึ่งพัน นะจัดไปนะครับแล้วเราก็มาอัพตัวตังต่อนะคนดูนะครับอย่าลืมอัพตัวตังด้วยนะคนดูนะจะได้มีตังใช้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็อัพเยอะอยู่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าอัพถูกอะไรขนาดนั้นเนาะคนดู โอเคครับต่อไปเนี่ยผมก็มาอัพตัวตังต่อเหมือนเดิมนะคนดูนะครับอัพไป ให้มันเป็นเลเวลสี่นะครับทั้งหมดเนี่ยสามตัวเลยนะนะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มอัพเจ้าตัวยิ้มแล้วนะครับผมนะใช้แปดร้อยนะโอเค แล้วก็รอตังนะครับเพื่อมาอัพเจ้าตัวยิ้มนะคนดูนะตอนนี้เจ้าตัวยิ้มผมก็ยังทำ damage ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ มอนเนี่ยยังไม่หลุดออกมาเลยนะคนดูบอกเลยว่าชิลนะครับก็เป็นโหมดของ Nightmare นะในด้าน เอช คิว นั่นเองนะครับด่านที่ผมชอบเมื่อสมัยก่อนนะ นะครับแต่มันปรับมาใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคนดูก็คือปรับกราฟิกอะเออนะโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาอัพต่อเลยนะครับจัดไปนะครับ damage เด้งไป หนึ่งพัน นะ นะครับผมเนาะ สำหรับช่วงนี้นะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราอัพเจ้าตัวนี้ไปเป็นขั้นสามแล้วนะแล้วก็เก็บตังค์เพื่ออัพขั้นสี่ได้เลยนะครับใช้ ห้าพัน นั่นเองจัดไปนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงๆนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยโคตรโกงนะครับมันสามารถหยุดมอนได้นะคนดูนะครับเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีจังหวะที่มันหยุดมอน นะครับนี่เจ้าตัวเครื่องบินนะครับเห็นปะเห็นปะมันจะหยุดมอนนะครับมอนเนี่ยจะมองหน้ามันนะครับไม่รู้ว่ามองหน้าทำไมนะเห็นปะมันหยุดก็นานพอสมควรเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับ โอเคครับต่อไปเนี่ยผมจะมาอัพตัวเงินต่อนะ ยาละพันนั่นเองนะคนดูนะครับโอเคแล้วก็จะอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นขั้นหกนะ นะครับก็คืออัพขั้นหกให้ตันเอ่อสามตัวเลยนะครับเอาสามตัวนะ โอเคครับพอเราอัพขั้นหกเนี่ยสามตัวแล้วใช่ไหมนะครับเราก็จะมารออัพเจ้าตัว ที วี Man ได้เลยนะครับนะทีวีหน้ายิ้มของเรานั่นเองนะครับใช้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นะสำหรับเซตนี้นะครับผม โอเคเนาะก็เดี๋ยวรอตังก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์ทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน แล้วนะเราจะอัพกันเลยจัดไปนะครับตอนนี้อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้ยโดน stun ด้วยว่ะคนดู ผมลืมไปว่าโดน stun ด้วยนะจริงๆเนี่ยเราใช้ไอ้นี่ได้นะคนดูเป็นในส่วนของเจ้าตัวการ stun นะครับแต่ผมลืมนะคนดู ระยะมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะครับผมนะก็สามารถใช้ตัว stun ได้นะแต่ผมไม่เอาไปดีกว่าผมไม่ได้เอามานะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เอามาก็ผ่านด่านได้นะเพราะว่ามันเก่ง นะครับโอเคเราจะวางเจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าวงมันกว้างนะตรงนี้นั่นเองนะครับปั๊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 บโอเค หลังจากนี้เนี่ยเราก็ปล่อยยาวๆได้เลยนะคนดูแล้วเราก็ มีตังก็สแปมวางเรื่อยๆนะครับเนาะก็วางเรื่อยๆวางเรื่อยๆนะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเคลียร์มอนค่อนข้างดีนะครับก็สามารถปล่อย เอ เอฟ เค วางตัวเรื่อยๆนะครับเก็บตรงเก็บตังไปแล้วก็วางอัพตัวอัพตัวได้เรื่อยๆนะก็คือสแปมวางมันได้เลยนั่นเองนะคนดู โอเคก็อัพอีกขั้นหนึ่งใช้ เจ็ดพันห้าร้อย โอเค ก็คือเราก็จะสแปมวางแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมอัพ green ซะหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคเนาะ green ก็เอาเอาไว้ slow นะครับช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผม ก็วางแค่ประมาณสองตัวก็พอแล้วนะ แล้วเราก็จะมาสแปมวางเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะวางตัวนี้ต่อเหมือนเดิมนะ เพราะว่าวงมันเนี่ยกว้างจัดเลยนะก็คือวงเนี่ยโอ้โหดูดิ ทะลุยันตรงนี้เลยหมดเลยนะครับเนาะ โอเคครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะปล่อย เอ เอฟ เค ยาวๆแล้วนะคนดูนะครับเนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ถึง wave ที่ สี่สิบสอง แล้วนะ ก็ยังพอได้อยู่นะครับนะ มอนก็ยังหลุดไม่เยอะนะครับ ผมก็วางเจ้าตัวนี้ไว้กันเพื่อมอนมันหลุดนะ ระยะมันก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับ วางไว้ข้างหลังตรงนี้เนาะ นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิวจัดนะตอนนี้นะครับโอ้ยโดน stun รัวๆเลยนะตอนนี้นะ นะครับ ถ้าไม่ไหวเนี่ยเราสามารถวางเพิ่มได้นะ เราสามารถวางตรงนี้เพิ่มได้นะคนดู ปั๊บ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 อ่ามันก็จะเคลียร์มอนได้ดีนะครับนี่วางเพิ่มไปได้นะ ถ้ามันแบบว่าแลดูไม่ค่อยจะไหวนะครับ แต่ ก็ยังไหวอยู่นะครับ มันจะไม่ไหวก็ตอนที่มันโดน stun นี่แหละครับคุณดูนะ ถ้ามันโดน stun เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่ามันจะเคลียร์มอนได้ไม่หมดนะ ตอนหลังๆเนี่ยมันจะโดน stun บ่อยนะคุณดูนะครับ เนาะ ก็สามารถสแปมวางได้เลยนะ ถ้ากลัวพลาดนะครับเนาะ ผมส่วนมากผมก็จะ เอ เอฟ เค ไว้แหละ แล้วก็ได้เงินเยอะๆเมื่อไหร่ก็ค่อยมาสแปมวางตอนหลังนะครับ พอเราสแปมวางเยอะๆปุ๊บมันก็ใช้ได้ดีนะครับ อยู่ได้ยาวๆนะคุณดู ชิลๆสบายๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ wave สี่สิบห้าแล้วนะ ก็บอกเลยว่าใช้แค่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถผ่านด่าน Nightmare ได้แบบชิลๆแล้วนะครับสลับเซตที่ผมเล่นนะคนดูนะ โอเคครับ ตอนนี้มาถึง wave ที่ ห้าสิบ แล้วนะคนดูนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิวๆนะครับผม ยังชิวๆอยู่นะ บอสเนี่ยก็เลือดสองล้านห้านะครับ บอกเลยว่าง่ายๆเลยนะครับสำหรับการลง Nightmare ในการฟาร์มเงินนั่นเองนะคนดูนะครับ บอกเลยว่าชิวๆนะนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้โหมีตัวแพงตัวกูต้องเติมต้องมีตัวโหดๆนะครับ บอกเลยว่าตัวละครนี้ก็สามารถฟาร์มตังฟาร์มอะไรได้แบบ ชิวๆนะโอเคครับสำหรับเซตฟาร์มตังเซตแรกที่ผมเล่นในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็เราดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับอาจจะมีเซตฟาร์มตังเซตอื่นเซตนู่นเซตนี่เซตนั่นโผล่ขึ้นมานะครับสำหรับเซตที่หนึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมไปละบ๊ายบาย